เอาละครับสวัสดีครับวันนี้ผม Dewzazayolol channel นะครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะ channel อะไรครับลักคาริโอคิลเลอร์ อีกคน channel อะไรว่ามี channel ว่าอีกคนอะ <laughs> ช่างมันเถอะแล้ววันนี้ทำอะไรกันดี ไปท่องเที่ยวคนละ world ไหม เริ่มจาก world ใครก่อนดี เออทำอะไรดีอะวันเนี้ย ชีวิตมันน่าเบื่อ เปรียบเสมือนไม่มีอะไรเลย กูคือผู้หญิงเว้ย <laughs> เอาละเจียน้องมีโอเจีย <laughs> โอ๊ยโดนขังเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่เป็นไงเป็นไงคู่เกย์เคยเห็นว่าคู่เกย์ เออ เซตคิว วิ่งวิ่งแล้ว ไม่มีใครจับเราได้ เออคลิปนี้โคตรไร้สาระเลยว่ะ ใครวางบล็อกวะ ทับกู โอ้ย คลิปนี้โคตรไร้สาระไม่เทรดไม่เทรดไม่เทรด เย้ เสียงโคตรเทพ GLUBA ไอ้อันแบนมาอีกแล้วมาอีกแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วตั้งป้อมปราการแล้วอย่าให้ ZIQ มา ZAQ เป็นเกย์เว้ย ตั้งป้อมปราการสำหรับไอ้กาก เชด ป้อมปราการโคตรกระโปงเลย เออใครเตะวะ ทำอะไรกันเนี่ย รำคาญ ZAQ อ่ะ ป้าเดี๋ยวจะพาไปรีวิวปราสาท อันนี้เป็น world ที่ผมกำลังใกล้จะเปิดละ แต่ยังไม่เสร็จนะน้องมีโอใช้ world เราอีกเยอะ ใช้บึมเลยล่ะ โคตรแพงเอาเว้ยเนี่ย ถ้าขาย15 diamond lock อะเคยดู ถ้ามีคนซื้อนี่โคตรควายอะ ถ้าได้นะเราสร้างใหม่รับรองสร้างเร็วกว่าเดิมด้วยตรงนี้กะจะไว้เป็นตู้ปลา แต่ขี้เกียจหา ไม่รู้ว่าน้องจะทำอะไร world นี้ก็จะเป็น world เกมเยอะแยะนะฮะ มีดิกเกมด้วย แล้วก็มี chest เกม เกมกล่อง เฮ้ย เดินไปไหนนักนะ ไอ้หนู มาเร็ว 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 มา เดี๋ยวจะพาไปเดินดู world นะ อันนี้ไม่มีอะไรมาก แล้วก็มีไฟ ไฟ เอ๊ะเรายังไม่กล้าแอดเซนนายอะ ยังไม่กล้าแอดเวิลด์เอ้ยแซดไอคิวอะเดี๋ยวแบนแม่งเลย ชิบหายละ อุ้ยกระชากวิญญาณ คลิปมันโคตรไร้สาระเลยคลิปนี้ ฮ่าคลิปปัญญาอ่อน ไร้สาระมากๆ ไปเกรียนเวอร์ใครเดีย เต้นเต้นเต้นเรียงแถวเลย ไม่มีอะไรวะ นี่นะเต้นเต้นเรียงแถวนะ ผมแดงผมแดง ผมแดงนี่โคตรเหมือนปราสาทเลย นี่ตบแต่งตบแต่งตบแต่ง อย่าดึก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  อ้าว หลับแล้วเหรอ เอ้ยอย่าเพิ่งหลับกันซิกำลังมันโหหลับกันหมดแล้ว เต้นกันแล้วเอ้ยอะไรอะไรทำ YouTube อยู่ทำ YouTube อยู่ เสียงหนักแน่น เสียงหนักแน่น เสียงแจ่มแมว ทำอะไรเดีย ไม่รู้อะ แก๊งสามสี สีแห่สีเหี่ยวสีหอย <laughs> อย่าผวนนะผวนนี่รับรอง <laughs> ตบหน้าเลย เออ ชีวิตมันช่างน่าเบื่อเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่ลอยกลางทะเล เฮ้ย แกล้งไอ้ NAME ด้วยเนมซ่าไม่ทัน เนมซ่าเนมซ่ามานี่มานี่ มานี่แล้วมานี่แล้วเดี๋ยวจะพากระชากวิญญาณ ชิบโอ้โห เร็ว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 รีบมาเร็วรีบมาเว้ยไม่ทันแม่งวิ่งเร็วยังวะ เหนือ The Flash เลย เออ คลิปนี้ไร้สาระ ไม่รู้ทำอะไรดี จบคลิปดีไหม <laughs> ไม่มีอะไรทำอ่ะ เนี่ยพอเรามา world นี้ทีไรส่วนใหญ่มีแต่คนไทยมาเซิร์ฟเราอ่ะดูดิดูดีๆสังเกตดีๆแม่งธง แม่ง จาก3คนกลายเป็นกี่คนแล้วเนี่ย ฮ่าเต็มตัวนะ ได้เขียนว่าได้ KO ไหนวะเงียบเงียบ เป็นไงได้โคตรเทพ คนมาเซิร์ฟโคตรเยอะ sorry พ่องอะ sorry พ่องอะ ไม่ต้องมาขอโทษเลยเดี๋ยวแบนเลย ให้ไพ่มันใช่ไหมให้ไพ่เดี๋ยวโบดำโบแดงดี เอาไพ่ sorry ควย <laughs> sorry ควยวัด sorry please I'm sorry เฮ้ยเมื่อกี้รถอะไรวะเย็ด เฮ้ยรถม้า40กว่า world lock เลยนะเว้ย เฮ้ยรถม้าเปิดทางให้รถม้าเอาเหน็บตาย นี่ ควยพ่อ ฮะ โปเวอร์มีคนชมโปเวอร์ เอาแล้วไงอะเวอร์ละโปเหรอ ซื้อเปล่า20 diamond lock ฮะ50 world lock พ่อมึงอะ ฮะ50 world lock บ้านพระเจ้ามึงดิ ลงทุนไปซะหลายร้อย world lock เลย50 world lock นี่ได้แค่ชั้นเดียวเองนะ ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ ตื้อดื้อตื้อดื้อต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 ื้อ เฮ้อฮึบเชื่อ ทำอะไรเดีย เออ มา มาจบคลิป จบคลิป มา มาจบคลิป มีโอไปไหนอะ อ้าว กระโดดมาแล้ว ชื่ออะไรวะ ดิวจี จบคลิป มาจบคลิป มาจบคลิป อีกคนนึงไปไหน ไอเนม ไปไกลๆ กูจะจบคลิป เตะแม่งเลย <laughs> อ่ะ ผมเขียวหาย เอาละ จบคลิปแล้วนะ สำหรับวันนี้ คลิปนี้โคตรไร้สาระเลยนะครับ วันๆ ไม่มีอะไรทำเลย ช่างแม่งละ จบคลิปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปแล้ว สามสี สามสี สีเหี้ย สีเหี่ยว สีหอย จะไปแล้วนะครับ ไปแล้ว โชคดี บาย